เฮ้ยนาย น้ำผลไม้มีประโยชน์ก็จริงนะ แต่คงไม่ดีแน่เลย ถ้านายดื่มน้ำผลไม้พร้อมกับยา น้ำผลไม้มีฤทธิ์ทำลายเอนไซม์ที่อยู่ในร่างกายของเรา ซึ่งทำหน้าที่สกัดกั้นไม่ให้ตัวยาเข้าสู่กระแสเลือดมากเกินไป เมื่อเอนไซม์นี้ลดลง ยาจะมีฤทธิ์แรงขึ้น ซึ่งอาจส่งผลร้ายได้ และก่อนที่ยาจะซึมเข้ากระแสเลือดนั้น น้ำผลไม้จะต่อต้านการดูดซึมของยาที่ไปใช้ในการรักษาโรคความดันโลหิตสูง หัวใจล้มเหลว มะเร็ง และภูมิแพ้ต่างๆ ดังนั้น รับประทานยากับน้ำเปล่าแหละดีที่สุดแล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
นักท่องเที่ยวไปเกาะกูดเกาะหมากเริ่มคึกคัก ทั้งนักท่องเที่ยวยุโรปและเอเชีย เหตุการเมืองปกติ ขณะอบต.ไม้รูดเผยแมงกระพรุนสีเข้ามาเต็มพื้นที่เพิ่มมากขึ้น และสีเข้ม ชาวประมงรับจ้างนำชม ด้านผบนย.เป็นประธานเททองรูป หล่อพระเจ้าตากสิน และมีพระอาจารย์บัวเป็นประธานปลุกเสก ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม นักท่องเที่ยวไปเกาะกูดและเกาะหมากเริ่มคึกคัก ทั้งนักท่องเที่ยวยุโรปและเอเชียเหตุการเมืองปกติ ที่สะพานท่าเรือบ้านแหลมศอกตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราด ที่เป็นท่าเรือที่นำนักท่องเที่ยวเดินทางไปท่องเที่ยวที่อำเภอเกาะกูด ที่มีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญคือเกาะกูดและเกาะหมาก โดยในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ โดยเฉพาะชาวยุโรปและชาวจีน เดินทางลงไปท่องเที่ยวที่เกาะกูดและเกาะหมากจำนวนมาก หลังจากเดือนตุลาคมของทุกปีเป็นเดือนเริ่มต้นฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดตราด ซึ่งปัจจุบันการเดินทางไปท่องเที่ยวที่เกาะกูดและเกาะหมาก สะดวก ปลอดภัย และรวดเร็วเนื่องจากมีเรือโดยสารขนาดใหญ่มาลงทุนถึง สาม บริษัท นายอำนวยอยู่ใหม่นายท้ายเรือเกาะกูดปรินเซสกล่าวว่าการเดินทางไปท่องเที่ยวยังเกาะกูดและเกาะหมากสะดวกและปลอดภัยรวดเร็วมากกว่าเมื่อ สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาที่ยังใช้สปีดโบ๊ททำให้วันนี้นักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นและตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมเป็นต้นมามีนักท่องเที่ยวเดินทางมาจำนวนมากแต่ละลำจะเต็มทุกเที่ยวนอกจากนี้ยังมีนักท่องเที่ยวที่ไม่เดินทางแบบ แพ็กเกจทัวร์เพิ่มมากขึ้นซึ่งสะท้อนให้เห็นว่านักท่องเที่ยวสามารถเลือกท่องเที่ยวได้อย่างอิสระ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาโอเคไหมกับการเดินทางโดย
โอเคครับ ก็ เขาไม่มีปัญหาอะไรอะครับ
อืมถ้าถ้าพูดถึงการการเดินทางไปเกาะกูดเมื่อสมัยก่อนที่ใช้เรือสปีดโบ๊ท หรือเรือประมงโดยสารเนี่ยกับเรือตรงเนี้ยอันไหนที่ที่ดีกว่ากัน
นี่ดีฝ่าครับ
อ่าฮะ
ดีฝ่าครับ เพราะเรือมันใหญ่ฝ่า ไม่ค่อยกลัวคลื่นนะครับ
อืม
ครับ
ระยะเวลาที่เดินทางไป
ชั่วโมง ยี่สิบครับชั่วโมงครึ่งครับ
ชั่วโมงยี่สิบ อืมอืมอืม
ครับบาง บางลำก็ชั่วโมง ยี่สิบ บางวันก็ชั่วโมงครึ่ง อย่างเงี้ย
อืม
บาง บางลำครับ ครับ
ด้านนายสุทัศน์ทศดาราผู้บริหารเรือเกาะกูดปรินเซสกล่าวว่านักท่องเที่ยวเริ่มเดินทางมามากขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งวันนี้มีทั้งชาวยุโรปและชาวเอเชียที่เป็นชาวจีนเพิ่มมากขึ้นทั้งนี้ในช่วงปลายปีมีแนวโน้มนักท่องเที่ยวจะเพิ่มมากกว่าปีที่ผ่านมาด้วยปัจจัยทางด้านการเมืองที่ปกติโดยจำนวนนักท่องเที่ยวที่มากขึ้นทางบริษัทจะเพิ่มจำนวนเที่ยววิ่งให้มากขึ้นเช่นเดียวกัน
เที่ยวเป็นยังไงเออเออ
อ๋อก็ ช่วงนี้ก็เริ่ม มีนักท่องเที่ยว
อือฮึ
มันก็เพิ่งเริ่มเดือนตุลานะ
เยอะไหมคะ เปิดฤดูกาล
ก็ ก็เพิ่งเริ่ม
คิดว่าอีกสองเดือนช่วงปีใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็คาดว่าปีนี้น่าจะจะ ดีขึ้นนะ จากจากดูจากต้นปี ก็เริ่มมีลูกค้าจอง อาทิตย์หน้าก็ค่อนข้างเต็ม
อือฮึในภาพรวมของของท่องเที่ยวมีตอนเนี้ยวันแต่ละวันเนี่ยมีนักท่องเที่ยวลงไปเกาะกูดสักกี่ร้อยคน
ก็จากดูจากตารางเรือนี่ก็วันหนึ่งประมาณ ร้อยกว่าคนสองร้อยคน
อือฮึ
ต่อวันต่อ
ต่อเที่ยวหรือต่อวันคะ
ต่อวันนะไปกลับ
ทั้งหมด ทั้งหมดประมาณสักเท่าไหร่ ทั้งสามบริษัทนะฮะ
วันหนึ่งน่าจะประมาณสามร้อยสี่ร้อย
อือฮึ
สามบริษัทนะโดยเฉลี่ย
อือฮึ ฮะคิดว่าเอ่อในใกล้ๆช่วงปีใหม่เนี่ยเอ่อจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเพิ่มจำนวนเที่ยววิ่งไหม
อ๋อนี่เราก็เพิ่มอยู่แล้วเราเสริมอยู่แล้วแต่ว่าเวลาก็เป็นเวลา เวลาเดียวแต่ว่าลูกค้าจองมาแล้วก็เสริมเรือเข้าไป
คิดว่าปีนี้จะดีไหมเอ่อสถานการณ์ท่องเที่ยวจะดีกว่าปีที่แล้วไหม
คิดว่าน่าจะดีนะครับ ดูจาก ดูจากตารางการจองจองเรือในช่วง วันหยุดหรืออะไรในกลุ่มของคนไทย ต่างชาติก็เริ่ม มีชาวจีน นะรัสเซียตอนนี้ก็เริ่มมาเองจากจากเมื่อก่อนจะเป็นแบบแพ็กเกจเดี๋ยวนี้เริ่มมาเองมากขึ้น
คือคือมองสถานการณ์การเมืองปีที่แล้วกับปีนี้ปีนี้ดี
ปีนี้ดีกว่า
เนี่ยเป็นเป็นเป็นเหตุให้ทำนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น
ครับ ก็ อาจจะดีขึ้น
อืมคือถ้าถ้า
ยอดจองตอนนี้ตั้งกี่เปอร์เซ็นต์นะห้องพักอะค่ะ
คือ มันจะจองช่วงเฉพาะวันหยุดอะไร
อืม
วันธรรมดาก็ ยังยังน้อยอยู่
วันหยุดนี่จองเต็มเลยไหมคะ
เต็มครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์
อบต.ไม้รูดเผยแมงกระพรุนสีเข้ามาเต็มพื้นที่เพิ่มมากขึ้นรวมถึงสีเข้มชาวประมงเริ่มรับจ้างนำชม นายสุรศักดิ์อินทรประเสริฐนายกอบต.ไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเปิดเผยว่าหลังรอคอยมานานสำหรับแมงกระพรุนสีที่ตำบลไม้รูดปรากฏว่าที่ผ่านมามีแมงกระพรุนสีเข้ามาอยู่ใน คลองไม้รูดจำนวนมากและมีสีสดใสเช่นสีขาวสีน้ำตาลสีฟ้าและสีเขียวทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเข้าชมจำนวนมากในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งทางชาวประมงพื้นบ้านได้นำเรือจำนวน สี่สิบสาม ลำมารับจ้างรับนักท่องเที่ยวเพื่อเดินทางไปชมด้วยผบนย.เป็นประธานเททองรูปหล่อพระเจ้าตากสินรวมถึงมีพระอาจารย์บัวเป็นประธานปลุกเสก เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาทีวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่หน้าศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวัดโยธานิมิตรผู้บัญชาการนาวิกโยธินเป็นประธานในการทำพิธีเททององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่พระเทพสุเมธมุนีเจ้าอาวาสวัดโยธานิมิตรเป็นประธานในการจัดสร้าง โดยพิธีดังกล่าวนั้นมีพระครูสังกิตบุรพาหรือหลวงปู่บัวเป็นประธานเทตอ ซึ่งพิธีดังกล่าวนั้นมีพระครูสังกิตบุรพาหรือหลวงปู่บัวเป็นประธานเททองและแผ่เมตตาจิตปลุกเสกพร้อมท่านกงเตื้อง เตชะปัญโยหลวงพ่อสุพจน์หลวงพ่อนัทและหลวงปู่ศิลป์ร่วมทำพิธีปลุกเสกในครั้งนี้ด้วย ทั้งนี้การจัดสร้างครั้งนี้ทางพระสุเมธมุนี ได้เป็นผู้ดำเนินการจัดสร้างเพื่อนำรายได้มาบูรณะศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและเพื่อสาธารณกุศล
เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิต พร้อมสำหรับทุกอย่างในชีวิต โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สี่ สอง หก สี่ หนึ่ง หก โดยนายธนสนันแววคล้ายหงส์แล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
เปิดยิ่งใหญ่โกลบอลเฮาส์สาขาตราด ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้าน รูปแบบใหม่ทันสมัยที่สุด ฉลองเปิดสาขา Grand Opening Day ยี่สิบแปด กันยายนนี้ เพลิดเพลินกับเกมโชว์สุดมัน และโยกกันสะใจกับมินิคอนเสิร์ต สามซุปเปอร์สตาร์ฮั่นฮัทอาเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว พร้อมชมโชว์อาบน้ำจากสาวสวยสุดเซ็กซี่ วงดนตรีสุดมัน และกิจกรรมดีๆจาก เอ็ม ซี สาวสวย พิเศษสุดๆ โปรโมชั่นช็อปครบแลกซื้อ หนึ่ง บาท การประมูลสินค้าราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบเอ็ด บาท พบกันแน่นอน โกลบอลเฮาส์ตราด ถนนสุขุมวิทข้างสถานีไฟฟ้าแรงสูงจังหวัดตราด โกลบอลเฮาส์ครบหลากหลายให้บ้านคุณ
ผู้ตัดสินยังคงเป็นปัญหากับการแข่งขันฟุตบอลยามาฮ่าลีกวัน นี่เป็นปฏิกิริยาของกองเชียร์ระหว่างการแข่งขันที่โห่ร้องขับไล่กรรมการหลังตัดสินขัดสายตาและเข้าข้างทีมเยือนจนน่าเกลียดและเมื่อจบการแข่งขันจึงมีปัญหาเช่นนี้เกิดขึ้น โดยเมื่อจบเกมการแข่งขันเจ้าหน้าที่ทีมรักษาความปลอดภัยต้องเข้ามารักษาความปลอดภัยให้กับกรรมการและกรรมการสโมสรตราด เอฟ ซี หลายคนต้องออกโรงห้ามกองเชียร์รวมทั้งนายวิเชียรทรัพย์เจริญที่เดินลงมาจากที่นั่งรวมถึงมาขอร้องกองเชียร์ให้หยุดด้วย ปัญหาที่เกิดขึ้นในสนามวันนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกแต่เกิดขึ้นหลายครั้งแล้วทั้งการที่ตราด เอฟ ซี เป็นทีมเยือนและทีมเหย้าซึ่งกองเชียร์ชาวตราดมักจะเห็นภาพเหล่านี้เสมอ โดยก่อนหน้านี้เกิดในสนามของยาสูบศุลกากร เอฟ ซี ที่กรรมการถูกกรรมการสโมสรประท้วงสาเหตุทำให้ทีมแพ้ซึ่งประธานสโมสรถึงประกาศความไม่พอใจขึ้นมา และนี่คือบทสรุปที่ผู้จัดการแข่งขันต้องการสรุปและนำมาแก้ไขก่อนที่ปัญหาจะบานปลายไปมากกว่านี้ อีกสองนัดตราด เอฟ ซี เป้าหมายเก็บชัยเพื่อติดท็อป สิบ เกมฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันเหลือการแข่งขันเพียงสองนัด ซึ่งทีมตราด เอฟ ซี ขณะนี้อยู่อันดับที่สิบ มีแต้ม สี่สิบสาม แต้ม เหลือการแข่งขันกับศรีราชาบ้านบึง เอฟ ซี ที่จะบุกไปเยือนในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และนัดสุดท้ายกับขอนแก่น เอฟ ซี ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หากผลการแข่งขันทั้งสองนัดสามารถเก็บชัยชนะได้ จะเก็บแต้มได้ หก แต้ม และจะทำให้มีแต้มรวมทั้งฤดูกาลรวม สี่สิบเก้า แต้ม โดยที่ทีมที่มีอันดับเหนือทีมตราด เอฟ ซี ประกอบด้วย กระบี่ เอฟ ซี สี่สิบหก แต้ม บี บี ซี ยู สี่สิบเจ็ด แต้ม และอ่างทอง เอฟ ซี มี สี่สิบเจ็ด แต้มเช่นเดียวกัน ซึ่งการแข่งขันของทั้งสามทีมต้องพบกับคู่แข่งที่เหนือกว่า ซึ่งหากเก็บแต้มไม่ได้หรือน้อยกว่า ตราด เอฟ ซี จะทำให้ทีมตราด เอฟ ซี ก้าวขึ้นมาอยู่อันดับที่ เจ็ด หรือ แปด ได้เช่นเดียวกัน และนี่คือเป้าหมายของทีมตราด เอฟ ซี ในฤดูกาลนี้ สภากาชาดไทยเขาล้านร่วมชาวบ้านคลองมะนาว ถวายกฐินสามัคคีให้วัดคลองมะนาว ที่วัดคลองมะนาวตำบลแม่รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด นายสุรศักดิ์อินทรประเสริฐ นายกอบต.ไม้รูดกล่าวต้อนรับคณะกฐินจากกรุงเทพ ที่นำโดยนายอภิวุฒิพิมลแสงสุริยา กรรมการบริหารบริษัทออคิด ซอสจำกัด และคณะกรรมการกาชาดไทยเขาล้าน โดยนายอภิวุฒิเป็นประธานจุดธูปเทียนและกล่าวนำคำถวายผ้ากฐิน พร้อมด้วยนายสุวรรณพิมลแสงสุริยา ผู้จัดการศูนย์ ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้านจังหวัดตราด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และครอบครัวญาติพี่น้องเข้าร่วม ถวายเครื่องไทยธรรมให้กับพระภิกษุสงฆ์ โดยมีพระครูพิทักษ์บุรเขต ฐานธมโม เจ้าอาวาสวัดคลองมะนาวเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นอกจากนี้ในพื้นที่ยังมีนาวาเอก ขุนธนา สะดีหัวหน้าชคทพนยสามเขาล้าน นายเจริญชลาลัยรองนายกอบจ.ตราด และประชาชนบ้านคลองมะนาวเข้าร่วม ทอดกฐินสามัคคี โดยการทอดกฐินในครั้งนี้ได้นำเงินถวายวัดรวมทั้งสิ้น สามแสน เก้าหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำสมทบการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ให้แล้วเสร็จอีกหนึ่งหลัง เพื่อใช้เป็นสถานที่จัดกิจกรรมของพระภิกษุสงฆ์และชาวบ้านคลองมะนาวรวมถึงประชาชนใกล้เคียงต่อไป ผู้ประกอบการร้านค้าถูกสั่งรื้อเข้าพบรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดขอความเป็นธรรม อ้างไม่มีพื้นที่ทำกิน รองผู้ว่ายืดเวลาให้อีก เก้าสิบ วัน จากการที่นายพีระเอี่ยมสุนทรในอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดได้รับการร้องเรียนว่ามีการปลูกสร้างร้านค้าลุกล้ำเข้ามาประชิดกับถนนที่บริเวณบ้านชัยเชษฐ์หมู่สี่ ตำบลเกาะช้าง อำเภอเกาะช้าง นายพีรพล จึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทหารชุดเฝ้าตรวจพื้นที่ฝึกเกาะช้าง ชกนย.ตราด เทศบาล ตำรวจฝ่ายปกครอง ลงพื้นที่ตรวจสอบตามที่มีการร้องเรียน ซึ่งพบว่ามีร้านค้าปลูกสร้างเป็นลักษณะเพิงพิง เป็นที่จำหน่ายสินค้าและจำหน่ายอาหารให้แก่นักท่องเที่ยวรวม แปด ราย จึงได้สั่งรื้อร้านค้าภายใน สิบ วัน ปรากฏว่าเจ้าของร้านค้าจำนวน แปด รายเข้าพบกับนายเพชรพันธ์โพแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเพื่อขอความเป็นธรรม อ้างไม่มีพื้นที่ทำมาหากิน ซึ่งรองผู้ว่าตราดได้อนุโลมให้มีการค้าขายต่อไปอีก เก้าสิบ วัน โดยเรื่องนี้ในวันนี้จะมีการประชุมหารืออีกครั้ง
ห้างหุ้นส่วนจำกัดจัดหางาน เอ็ม โอ ยู Service สองพันสิบสี่ รับทำ เอ็ม โอ ยู แรงงานต่างด้าว พม่า กัมพูชา ลาว รับต่ออายุพาสปอร์ต ต่อวีซ่า รับดำเนินการต่อวีซ่าต่อเนื่อง สี่ ปี กัมพูชา พม่า ลาว ติดต่อคุณฝ้าย ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ หรือ ศูนย์ แปด แปด สอง สอง เจ็ด ศูนย์ สอง สอง สาม ตั้งอยู่ที่ตำบลแหลมงอบ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด ติดกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตราด บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง
พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร